เลยโอ้โหแม่งไม่มายังไงต่อยังไงต่อมาดิครับโอ้โหดอกนี้เป็น270โอ้โห ต่อด้วยดาบโอ้โหดอกนี้เย็ดแค่โอ้ต่อด้วยแจก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่พวกเราผมแอดยูฟาจีเอ็นนะวันนี้ก็พกตัวที่500นะมาดูกันว่าวันนี้จะเตกดีขนาดไหนครับผมโอ้โหดอกแรกก็มาแล้วผมดอกแรกก็มาแล้วดอกแรกก็มาแล้วดูดิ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 เป็นไงครับผมปั่นไปอีกนิดนึงไง มาอีกแล้วผมดอกที่2ก็มาอีกแล้วผมกดเป็นติดครับผมกดเป็นติดโอ้โหต้องบอกเลยครับผมเว็บนี้ครับผมโคตรสุดนะครับผมดูดิครับผมกดไปเท่าไหร่ก็ติดครับผมโอ้โหต่อด้วยจะกำโอ้โหจะช้าผมโอ้โหดอกนี้ยังไงต่อครับโอ้ยังไม่มีนะครับโอ้โหลุยกันต่อลุยกันต่อเลยโอ้โหแม่งไม่มายังไงต่อยังไงต่อมาดิครับโอ้โหดอกนี้เป็น270โอ้โห ต่อด้วยดาบโอ้โหดอกนี้เย็ดแค่โอ้ต่อด้วยแจกันโอ้โหแม่งไม่ใช่ของมันนี่หว่าโอ้โหต้องบอกเลยครับผมที่นี่ครับผมกดแค่2-3ทีก็แตกแล้วนะผมแตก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 โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า โคตรสวยครับผมต่อด้วยดาบอีกแล้วดูดิดูดิโอ้ดาบแล้วก็โล่โอ้ดอกนี้เป็น285 บาทโอ้โห ต้องบอกเลยครับผมว่าที่นี่ครับผมทีเด็ดของจริงครับผมเด็ดอยากจะเด็ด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 บอกเลยที่นี่ครับเด็ดสุดๆครับผมเด็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับผมโอ้โห เฮ้ย ต้องบอกเลยครับต้องแนะนำว่ามีเพื่อนบอกเพื่อนมีเพื่อนบอกพี่มีญาติพี่น้องบอกญาติพี่น้องไม่โอ้โหมันดี690 บาทต่อด้วยแจกกันอีกแล้วก็ต่อด้วยโล่3โอ้โหเป็นไงเป็นไม่มีพูดแล้วก็แจกกัน3ลงมาแล้วบอกไม่ลงมา โอ้โห แม่งโคตรสุดเลยครับผมบอกเลยเว็บนี้ผมรีบ add มาเลยผมอยู่ฟ้า G2N นะครับผมอย่าลืมมี at นำหน้าด้วยนะครับโอ้โหโอ้โห มาอีกแล้วผมคนนี้หมดไปหน้ากระดานเลยครับเพราะจะแค่ดาบ2ลงมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเป็นไงครับผมแม่งโคตรสุดแล้วต่อด้วยองุ่นโอ้โหโอ้โห ต่อด้วยดาบแม่งไม่มีดาบโอ้ดาบ2ลงมาแล้วไม่มาแล้วโอ้โห แม่งโคตรสุดเลย ไอ้แม่งไปดิไปต้องร้อนเป็นฟรีแต่เป็นไม่ฟรีแล้วเป็นสี่รอบห้ารอบดอกนี้มันดอกนี้มันดอกนี้มันดอกนี้โอ้โหเข้ามาน้อยๆก็จะเข้าโอ้ต้องบอกเลยครับว่าเว็บนี้ก็ให้สุดจริงๆนะครับผมดาวไม่โอ้โหโอ้โหต่อไปโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมไม่มีที่อื่นอีกครับผมที่นี่ที่เดียวนั้นมาหง add ไปเลยครับแอดยูฟ้าจีถูกเอ็นนะครับผมโอ้โหสมัครวันนี้ผมยุดแรกเอาไปเลยฟรีๆ50 เครดิตนะครับผม โอ้โหมันมาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาดิครับโอ้โหดอกนี้เข้ามาทำไม นึกว่าโลสองมาแล้วมึงเป็นเรื่องแน่โอ้โหยังไงต่อลุยเลยครับหลายๆนี้เราก็จะต่อด้วยดาบโอ้โหมึงไม่มีมาเลยครับผมไปกันต่อเลย ต่อเลยต่อมันนี่มาดิพาดิก็จะพาดิก็เป็นที่พาดิก็คือโอ้โหไม่เข้าไปเป็น150 75มาดิก็ใจกันต่อมาดิโอ้โหไม่มานะ ลุยดิลุยดิลุยดิลุยลุย มาดิก็โอ้ยไปต่อไปดิไปดิไปไปดิโอ้มาเลยครับผมเจอกันสองไม่โอ้โหไม่มานะผมโอ้โหลุยไปลุยลุยลุยไปดิ ลุยแต่ทูโบเป็น150ลุยไปดิโอ้ยต่อเจอกันแล้วก็องุ่นโอ้โหตองนี่ไปหมดอีกครับผมโอ้โหแล้วก็ต่อด้วยดาบสองเลยก็ปุยไปองุ่นโอ้โหแล้วก็บุยไปก็บุยไปโอ้โหโอ้โหครับเลยฟีเป็นนี่ครับผมเป็นสี่รอบนะครับผมเดี๋ยวนี้ลุยไปดิลุยไปดิไอ้ฝรั่งเศสจะเป็นฟิลิปปินส์สี่รอบแล้วก็ลุยกันเลยเบ็ด150นะตอนนี้ลุยไปดิลุยลุยไปดิกู แจกกันลุยไปดิโอ้โหแล้วก็แต่เอาองุ่นสามไม่มาผมโอ้โหดอกนี้มันโคตรสดไงต่อไงต่อไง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 โอ้โหแม่งไม่มาไง จะ โอ้โหมาดิครับผมเจอกันสองไม่มาโอ้ยัง โอ้โห โอเคครับพอเลยครับใครชอบวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมผมอยากจะเล่นคลิปเดียวกับผมอยากจะเล่นเกมเดียวกับผมนะผมโลมาโจ๊กเกอร์ค่ายนี้ครับผมแตกได้แตกดีแตกไม่มีวันหยุดเด็ดเท่าไหร่ก็เด็ดไม่หมดรีบเข้ามา add กันเลยผมมีแอดมินแอดนำหน้าด้วยนะครับผม add เข้าไปเลยอยู่ป้า G2N นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ